คริสต์มาส เมื่อคุณเห็นหรือได้ยินคำว่าคริสต์มาส คุณจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก หลายคนทั่วไปบอกว่าเมื่อนึกถึงคริสต์มาสแน่นอนว่าต้องเป็นต้นคริสต์มาส ไฟประดับซานตาคลอส อากาศหนาว ไก่งวงอบ การถ่ายรูปคู่กับแฟนใต้ต้นคริสต์มาส
น่ารำคาญ
หรือการโพสต์รูปแบบ
ตาช
ตามฉบับคนโสดเหงาๆในคืนคริสต์มาส ส่วนกลุ่มคนที่เป็นคริสเตียนก็จะนึกถึงการออกไปร้องเพลงตามบ้าน การจัดงานฉลองวันคริสต์มาส อาหารฟรี และ
ของขวัญฟรี
ในทุกๆ ปีของเดือนธันวาคม เราจะได้เห็นสถานที่หลาย ๆ แห่งตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาส ทั้งตกแต่งต้นคริสต์มาสแบบไซส์ใหญ่บึ้ม ซานตาคลอสเป่าลมพุงกาง หรือการจัดไฟประดับแบบอลังการ จนหลายคนคิดว่ามันคือเทศกาลไฟประดับบวกกับวันเกิดซานตาคลอส เออ คือจริง ๆ แล้ววันคริสต์มาสไม่ใช่วันเกิดซานตาคลอสหรือเทศกาลไฟประดับหรอกนะ แต่วันคริสต์มาสคือวันเกิดพระเยซูต่างหากล่ะ ใช่ครับ วันเกิดพระเยซู แต่ทำไมคนทั้งโลกถึงจัดงานเทศกาลฉลองคริสต์มาสแค่เพียงเพราะพระเยซูเกิดมาเท่านั้นเองเหรอ ความหมายของวันคริสต์มาสไม่ใช่แค่เพราะว่าเป็นวันเกิดของพระเยซู แต่ด้วยเพราะสมัยก่อน กก่อนอีก ก่อนไปอีก ประมาณนั้นแหละ คือในยุคก่อนชีวิตความเป็นอยู่ ความเชื่อดั้งเดิม หรือความแร้นแค้นในสมัยนั้น ยังไม่ได้พัฒนาเหมือนปัจจุบัน กฎหมาย หรือการข่มเหงของผู้ที่รักษากฎหมายณตอนนั้นทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก แม้แต่กระทั่งผู้ที่ศรัทธาในพระเจ้าก็ยังต้องหลบหลบซ่อนๆ หรือแม้แต่บุคคลธรรมดา หากทำอะไรที่ขัดหูขัดตาหน่อย ก็อาจจะถูกจับไปเป็นเชลย หรือไม่ก็ถูกจับไปต่อสู้ในลานประลอง ถ้าหากไม่ชนะจนกลายเป็นอัศวิน ก็อาจจะตายหรือถูกขายไปเป็นทาสต่อไป แต่ในณเวลานั้นมีกลุ่มโหราจารย์ หรือกลุ่มคนที่ทำนายอนาคตจากการดูดวงดาวบนท้องฟ้า ได้ทำนายว่าจะมีบุคคลหนึ่งลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ช่วยให้มนุษยชาติ รอดพ้นจากบาปทั้งปวง และได้ทำนายถึงพิกัดที่เขาคนนั้นจะมาเกิดด้วย จะมีดวงดาวสุกสกาวนำทางไปยังที่นั้น เป็นบ้านที่ซึ่งห่างไกลจากสายตาผู้คน และเด็กทารกจะนอนอยู่ในรางหญ้า เวลาได้ผ่านไปจนถึงคืนหนึ่งในหน้าหนาว มีดวงดาวดวงโตส่องแสงบนท้องฟ้า เป็นทิศเดียวกับที่พระเยซูเกิด ซึ่งพระเยซูตัวน้อยก็ได้เกิดมาและนอนอยู่บนรางหญ้าจริงๆ ด้วยคำทำนายของโหราจารย์ที่ว่า พระเยซูจะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ผู้ช่วยทุกคนให้รอดจากความผิดบาป เปลี่ยนแผ่นดินโลกให้เป็นดั่งสวรรค์มรรคา เปลี่ยนจากความมืดเป็นดั่งแสงสว่าง ไถ่ชีวิตและมอบทางรอดให้แก่ทุกคน ซึ่งจะได้ไม่ต้องตกนรกบึงไฟอีก อ้าว แล้วพระเยซูจะลงมาเกิดทำไมล่ะ สู้ให้นั่งจิบไวน์ชิวๆอยู่บนสวรรค์ก็ดีอยู่แล้วนี่นะ อืม ก็จริงนะที่ว่าพระเยซูไม่ต้องลงมาเกิดก็ได้แหละ แต่เพราะด้วยความรักและเมตตาต่อมนุษย์โลก พระเจ้าผู้สูงสุดจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาบังเกิดเพื่อทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์จะไม่พินาศไปแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นวันคริสต์มาสจึงไม่ใช่แค่วันเกิดพระเยซูเฉยๆ ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสนั้น คือวันที่พระเยซูลงมาบังเกิดเพื่อช่วยทุกคนให้รอดปลอดภัย ไม่ใช่เป็นเพียงภารกิจที่ลงมาเกิดแค่นั้น แต่เป็นเพราะความรักที่มีต่อมนุษยชาติ ผู้คนที่เชื่อและได้รับความรอด จึงเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระองค์ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ปัจจุบันส่วนใหญ่มักจะลืมความหมายที่แท้จริงในการจัดเทศกาลคริสต์มาส จนอาจจะเหลือแค่ตกแต่งต้นคริสต์มาสและทำไฟประดับหรูหราอย่างเดียว และฉลองยาวไปถึงสิ้นปี
ได้ข่าวว่าต้นปีหน้าภาษีค่าไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นอีกไม่รู้ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์
แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงคุณจะไม่ใช่คริสเตียนแต่ก็ยังสามารถตกแต่งต้นคริสต์มาสหรือติดไฟประดับให้บ้านดูฟรุ้งฟริ้งได้เช่นเดียวกัน ขอแค่คุณคุมโทนสีตกแต่งตามนี้ คุณก็จะอยู่ในธีมเทศกาลคริสต์มาสแล้วล่ะนะ และหลังจากนี้ต่อไป เราทุกคนก็จะได้รู้ถึงความหมายวันคริสต์มาสและได้จัดงานฉลองวันคริสต์มาสแบบอบอุ่น หรือใช้เวลากับคนที่คุณรักระลึกถึงความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ผมก็ขอพูดว่า Merry Christmas and Happy New Year!